มาค่ะ แห่ข้าวพันก้อน ช่วงนี้ประมาณตี 2 ไป ตี 2 อะเนาะ ตี 2 ตี 2 15 นาที มาแห่ข้าวพันก้อนเด้อจ้า อยู่ดอนหวาย มาเด้อ มาเด้อ เอาบุญนำกัน มื้อนี้เอาบุญเดือน 4 ไฟสว่าง <laughs> คุณแม่จุ๋มนึกว่าผู้ใด นั่นแล้ว เอาฮ่มมาไปวางฮ่มไว้เฮียนแม่ใหญ่อันสมบุญพุ้น เฮียนเฒ่าอันนั้นพุ้น <laughs> ตาย ประสาทจังซั่นแล้ว เนาะ ฝนรินเด้บางหัน ฝนรินก็เลยกางฮ่มมา แม่น บ้านถนนแฮงเป็นอันนี้เนาะ ฮอดวัดแล้ว ตอนนี้กำลังสิย่างรอบศาลาสามรอบ ก็สิยายข้าวพันก้อนนำรอบสุดท้าย อันนี้เป็นบริเวณวัด
ปีหน้าให้รับห่วงตรงนี้
ตอนนี้กำลังมาไต้
ให้หาย
ธูปไต้เทียน
โรคหายภัย หายเสนียดจัญไร ปีละครั้งปีละเทื่อ เป็นบุญใหญ่ที่สุดของศาสนาพุทธเฮา คือลำมหาชาตินี่ล่ะ ก็ใหญ่หมดทุกบุญนี่ล่ะ แต่ว่าบุญผะเหวดนี่ เป็นบุญประจำปีของชาวอีสานเฮา แต่ละภาคบ่คือกัน แต่ละหมู่บ้านก็บ่คือกัน ก็มาตั้งใจ